กลับช้าอีกแล้วสิเรา แย่จริงคุณพ่อต้องดูเอาอีกแน่เลย เฮ้ย อ้า เฮ้ย เฮ้ยเจ็บจังเลย โอ้ย
ไม่เป็นไรนะครับ
เออค่ะฉันว่าข้อเท้าคงเคล็ดนะคะ
อ๋ออย่าเพิ่งขยับครับ
โอ้ เฮ้
ลองยืนดูสิ
ไม่เจ็บแล้ว
อ๋อดีจังเลย
เออ ฉันทำเองได้ค่ะ
อ๋อ เรียบร้อย
คือว่าเมื่อกี้มันอะไรคะมายากลหรือว่าเวทมนต์คะ
<laughs> ผมไปก่อนนะครับ
กรุณารอเดี๋ยวค่ะ คุณชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอคะ
บลัดครับ
บลัดเลย เราจะ พบกันอีกได้ไหมคะ ขอโทษนะคะ
อืม <laughs> อืม <laughs> โอ้ <laughs>
Giant Pictures ภูมิใจเสนอ Devil May Cry เพชฌฆาตอสูรสถาน ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ภารกิจที่สาม Not Love ฟังนะแองเจลิน่าพ่อไม่ยอมให้ลูกไปพบไอ้หมอนั่นอีกแล้วนะ
ทำไมคะบรัดนะเขาเป็นคนดีนะคะ
ยังไงก็ตามลูกต้องไม่เจอเขาอีกลูกห้ามออกจากห้องจนกว่าจะสัญญากับพ่อนะลูก นี่ก็เพื่อตัวลูกเองนะ
ฝากด้วย
เข้าใจแล้วครับผม
บรัดคะ
Devil May Cry เฮ้ยเลิกได้แล้วนะฮาตี้ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนก็ตามเธอก็ซ่อมมันไม่ได้หรอกนะจะบอกให้หยุดทีเถอะ
เฮ้ยแต่วันนี้มันตอนจบนี่นา
ฉันก็เสียใจด้วยนะ แต่ฉันไม่อยากให้การนอนของฉันน่ะถูกรบกวนโดยเธอ
เฮ้ยหมอ ไปซื้อเครื่องใหม่มาสิยะ
กระเป๋าฉันกำลังแห้งอ่ะ
เฮ้ย ใช้เงินยังไงกันนะทำไมหมดแล้วขนาดเนี้ย
มันมีปีศาจสาวเจ้านี่คอยก่อติดนะสิ ไหนเจอในหน้าหัวหมูจอมจู้จี้นั่นอีก
ว่าใครหัวหมูกันไม่ทราบ
แล้วมีอะไรไหมล่ะจะเอางานยาจกมาใช้ทำอีกหรือไง
ไม่ยาจกซะหน่อยทุกงานที่ฉันเอามาให้เงินดีทั้งนั้นถ้าเผื่อว่านายทำดีๆนะแต่ที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีออกไปทางเร็ว
นี่นี่มาริสันซ่อมทีวีเป็นมะ
ๆโอ้โอ้โอ้ทีวีเหรอ
ทีวีมันพังวันนี้เรื่องเพลงรักในสายลมหนาวอวสานซะด้วย
เอารถมาใช่ไหมมอริสัน
ฮะ
อืม
ไม่สนเลยเหรอ
เงินแลกกับที่ฉันรับงานนี้ฉันจะของีบหลับในรถนายตลอดทางกันนะไอ้ทีวีบูโรทั่งเนี่ยทำฉันไม่ได้หลับแน่นอนเลยจริงๆน่าเบื่อชะมัดเลย
ไปไหนล่ะ
เฮ้อ เอาเราไปกันได้แล้ว ขอแค่ฉันไม่ต้องฟังเสียงแยกชิ้นส่วนทีวีนั่นจะไปไหนก็ไป
หนาวอยู่ที่บ้านแล้วกันนะคุณหนู
แล้วไม่ซ่อมทีวีก่อนแล้วมอริสัน
โน่นยกไปอมรสิหรือไม่ก็ซื้อเครื่องใหม่หลังจากที่ได้รับค่าจ้างคราวนี้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิมอริสันถึงตอนนั้นมันจะไม่ทันเวลาฉายตอนจบของวันนี้นะ นี่ เฮ้ยตาบ้า
ฮะ คุณหนูคะอาหารพร้อมแล้วนะคะ ฉันไม่กินหรอกจ้ะ ได้โปรดเถอะค่ะคุณหนูคะถ้าคุณหนูไม่ทานนายท่านจะว่าฉันได้นะ
โอ้โหบ้านใหญ่โตมโหฬารมากเลยเนี่ยต้องทำเรื่องนอกกฎหมายเท่าไหร่ถึงจะได้บ้านแบบนี้สักหลังเนี่ย
เฮ้ยเขาเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองคาปูเลต
โอ้ขอโทษที่มาช้าการประชุมมันกินเวลามากกว่าที่คิดเอาไว้ขอบคุณที่อุตส่าห์มากัน เออผมไมค์เฮเกล
ผมโมริสันครับ
ยินดีที่รู้จักครับ โอ้ พิธีรีตองมากจริง รีบบอกธุระมาก่อนที่ฉันจะหลับไปอีกรอบดีกว่าเนอะไงเขาพูดอย่างนั้นน่ะ
เออคืออย่าไปถือกันเลยครับเขามันพวกไม่ชอบเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวครับโอ้ย
โถ่
พูดอะไรนะโอ้ย
ผมอยากให้คุณฆ่าผู้ชายคนนี้ ได้โปรดฆ่าเจ้าหมอนี่ที ถือว่าผมน่ะมีลูกสาวคนเดียวชื่อแองเจลิน่า ภรรยาผมเสียไปนานแล้วดังนั้นผมจึงเป็นคนเดียวที่เลี้ยงดูลูกสาวของผมมา ไอ้ผู้ชายคนที่พยายามเอาตัวลูกสาวสุดที่รักของผมไปเนี่ยมันพยายามจะพรากเธอไปจากผมเจ้าหมอเนี่ยมันชื่อว่าบลัด ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหน แต่ผมไม่ยอมให้คนแปลกหน้าแบบมันมาพาตัวลูกสาวผมไปง่ายๆหรอกไม่มีทาง ก็เลยจะฆ่าเขาอย่างนั้นล่ะสิ โอ้ ฟังดูคุ้นๆจังเลยฮะ น่าจะเอาเรื่องนี้ไปทำละครทีวีดูนะพาร์ตี้ต้องชอบแน่ๆเลยผมว่าอืม
เออคือว่า
ครับ
อย่างน้อยก็ให้ฉันไปเข้าห้องน้ำตามลำพังเถอะ
รู้ไหมว่ามีคดีฆาตกรรมโหดเหี้ยมมากมายในเมืองคาปูเลตเนี่ย มันออกข่าวทางทีวีอยู่บ่อยๆ
ก็ให้ทีวีไปจับมันมาสิ
เอาอีกแล้วกวนโอ้ยอีกแล้ว คือยังไงก็เถอะมันก็ช่วยให้เจอเรื่องนี้
เอานี่นี่ปะเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆแถมมีคนมาบอกว่าคนร้ายน่ะจริงๆแล้วไม่ใช่มนุษย์ ฮะ ไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นเหรอ
อือหือเออคือ
เรื่องนี้เริ่มขึ้นในเวลาเดียวกับที่ผู้ชายที่ชื่อบลัดปรากฏตัวขึ้นในเมืองนี้ นี่คุณจะบอกว่าบลัดนั้นไม่ใช่แค่ฆาตกรโหดธรรมดาแต่เป็นปีศาจอย่างนั้นล่ะสิโอ้ นี่มันเรื่องบ้าๆชัดๆเลย แต่ฉันเห็นเองกับตาฉันนะ โอ้ ไม่ผิดแน่ เจ้าหมอนี่เป็นปีศาจแน่แน่
นั่น เพราะงั้นเจ้าหมอนี่ถึงเหมาะกับนายไง
ได้โปรดฆ่ามันให้ฉันด้วยเถอะ
บลัด บลัดคะ ได้โปรด หนีไปด้วยกันเถอะค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ฮะ ใจะเย็นๆค่อยๆเล่าให้ผมฟัง
คุณพ่อของฉันคุณพ่อของฉันจ้างคนมา จ้างคนมา ฆ่าคุณค่ะ
ฆ่าผม งั้นเหรอ ทำไมอ่ะ
นั่นเป็นเพราะ พลังลึกลับของคุณไงคะ คุณพ่อของฉันคิดว่าคุณน่ะเป็นปีศาจ
งั้นเหรอ
เราสองคนหนีไปด้วยกันเถอะค่ะ
แองเจลิน่า ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกผมดึงคุณเข้ามาพัวพันไม่ได้
แต่ว่าฉัน
ไม่ต้องห่วงเรื่องของผมหรอกแองเจลิน่า ผมไม่เป็นไร สักวันหนึ่งคุณพ่อของคุณจะเข้าใจเอง
แต่ว่า
กลับบ้านไปก่อนเถอะนะ ได้พบคุณผมก็ดีใจแล้ว
เออตรงนี้นั่งได้ใช่ไหมครับ ฮะ
เออ อ๋อเออเชิญครับ
ขอเบียร์แก้วหนึ่งกับพิซซ่าด้วยนะอ๋อใส่ทุกอย่างยกเว้นมะกอกนะ ไม่ต้องสนใจฉันอ่านต่อไปเถอะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
อะไรนะหาแองเจลิน่าไม่เจองั้นเหรอ ถ้าหาไม่เจอจะเสนอหน้ากลับมาอีกใช่ไหม ต้องเป็นผู้ชายคนนั้นอีกแน่ๆเลยทีเดียว
ผมต้องขอประทานโทษจริงๆครับท่าน ผมละสายตาจากคุณหนูเพียงแค่ครู่เดียว
โอ้
คุณหนู
นี่
คุณพ่อก็
เข้าใจใช่ไหม จากนี้ไปอาหารจะมาส่งให้ที่ห้อง จะมียามคอยเฝ้าลูกยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกที่ที่ลูกไปจำไว้
บลัดค่ะ
อ่านอะไรอยู่กันเหรอ
นิยายรักโรแมนติกเนะ
อืม มันน่าสนใจมาก
ครับน่าสนใจมาก การที่คนสองคนรักกันผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากรักแท้เป็นสิ่งที่งดงามนะครับ
อืม
แปลกเหรอครับ
โอ้ไม่
เอานี่เบียร์
ให้ฉันรอตั้งนานนะแค่เบียร์เนี่ยเหรอ แล้วพิซซ่าล่ะ
กำลังทำอยู่ครับ
ชิ อืมคำไป
อ๋อ คำไป
ได้ยินว่าคุณมาจากนอกเมือง คุณมาจากที่ไหนกันเหรอ โอ้ ถ้าไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรนะครับ
ผมจะไปแล้วแล้วเจอกันนะครับ
เอาพิซซ่าขอโทษที่ให้รอนะ
เฮ้ยนี่มันมีมะกอกนี่หว่า
ใส่ตามหน้าที่เหมือนผักชีไง
ชิ
คืนนี้ฉันได้ยินเสียงประตูเปิด <laughs>
อย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นสิน่าเสียดายนะที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปซะแล้วเนี่ย <laughs>
เพราะงั้นแกก็เลยกลายเป็นฆาตกรโหดอย่างนั้นสินะ
โอ้โหเลือดมนุษย์เนี่ยเป็นอาหารโปรดของฉันจะนะจะบอกให้ โอ้ยใครเคลี้ยงว่าโดนดั้งจมูกเลยหัก
ตามผมมางั้นเหรอ
มาพิซซ่าถาดใหญ่หมดในห้านาทีสถิติใหม่ของฉันฉันจะบอกให้
โอ้ย อย่ามาล้อเล่นกับปีศาจ
เป็นการจับมือที่อบอุ่นมากนะคุณสาด
โอ้โหดีนะว่าเรียกแกว้ายโอ้ยโอ้โหโอ้ยชีวิตตัวประกอบโอ้โห ได้แค่เนี้ย ว้ายยังยิงตามอีกฉันตายแล้ว
แข็งแกร่งอย่างที่คิดจริงๆ
นายเคยได้ยินเรื่องของฉันมาอย่างนั้นเหรอ
ผมมาโลกมนุษย์ได้สักเดือนหนึ่งแล้ว เคยได้ยินข่าวลือเรื่องคุณคุณน่ะเป็นนักล่าปีศาจ
พูดอย่างนี้ก็หมายความว่านายน่ะไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นล่ะสิ
เฮ้
มีอะไรจะสั่งเสีย ก็ว่ามาได้เลย
ครับ ไม่ใช่ว่าผมจะหนีไปไม่ได้ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่ง ที่ผมอยากถามคุณ
เรื่องอะไร
ผมได้ยินมาว่าพ่อแม่ของคุณก็คือปีศาจและมนุษย์ ถ้าอย่างนั้นพ่อแม่ของคุณมีรักแท้ซึ่งกันและกันหรือเปล่า ระหว่างปีศาจและมนุษย์นะ
ก็ไม่รู้สินะได้ยินมาว่าคู่บ่าวสาวเน่ะภายนอกดูรักกันดีแต่ภายในแล้วต่างเย็นชาใส่กัน
เรื่องนั้น
แต่ว่าจากที่ฉันเห็นเน่ะพวกเขาต่างก็รักกันจากก้นบึ้งของหัวใจเลยล่ะ
งั้นเหรอครับ
มีเรื่องสั่งเสียแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
ฉันคิดว่านายจะลอบทำร้ายฉันซะอีกนะ
ผมไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกครับ
สำหรับปีศาจแล้วนายดูซื่อมากทีเดียว
<laughs> ผมอาจจะเป็นปีศาจแต่ผมไม่มีฝีมือพอจะสู้กับคุณได้หรอก ยังไงซะ หน้าที่ของผมก็เสร็จสิ้นแล้ว
หน้าที่งั้นเหรอ
เจ้านายผมจะออกจากโลกปีศาจ มาสู่โลกใบนี้ภายในคืนนี้ครับ ผมมาเพื่อเตรียมทุกสิ่งให้พร้อม ในการปรากฏตัวของเจ้านายของผมนะครับ
ทำไมนายถึงเอาเรื่องนี้มาบอกฉันเหรอ
บางทีอาจเพราะผมต้องการให้คุณหยุดมันก็ได้ เจ้านายผมเขาเห็นแก่ตัว เขาจะทำลายทุกอย่างในเมืองนี้เป็นผุยผง ทั้งร้านกาแฟแสนอร่อย รวมถึงแสงแดดยามเย็นที่สวยงาม ทุกสิ่งทุกอย่าง
แองเจลิน่าด้วยใช่ไหม
ผมควรจะทำยังไงดี ผมไม่อยากเสียแองเจลิน่าไป เธอช่างมีจิตใจที่ดีงาม ผมเป็นปีศาจที่น่าสมเพชในโลกของปีศาจแต่แองเจลิน่าก็ยังยิ้มให้กับผม ผมไม่อยากให้เธอตายเลยจริงๆไม่อยากให้เธอตายเลย แต่ว่า ผมเป็นปีศาจ ผมไม่มีพลังพอจะต่อสู้กับนายของตัวเอง
จริงอยู่ที่นายเนี่ยอาจจะไร้ค่าในฐานะของปีศาจ แต่ถ้าหากนายรักแองเจลิน่าจริง มันก็มากเพียงพอที่นายจะใช้ชีวิตนายได้ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง
มนุษย์คนหนึ่งเหรอ ผมน่ะเหรอ
พาฉันไปสิ ไปสู่สถานที่ที่เชื่อมต่อกับโลกของปีศาจไงล่ะ
คุณพ่อ คุณพ่อคะ เกิดอะไรขึ้น คุณพ่อคะ คุณพ่อคะ คุณพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อ คุณพ่อ ทำใจดีๆไว้นะคะคุณพ่อ
อย่าขยับ คุณสามารถตายได้โดยไม่ต้องรู้สึกกลัวแบบนี้แท้ๆถ้าอยู่เฉยๆในห้อง
คุณ ทำไมเป็นแบบนี้
อีกสักครู่ปีศาจที่แข็งแกร่งจะถูกอัญเชิญมาสู่โลกนี้จากพิธีอัญเชิญปีศาจของฉันเอง แล้วหลังจากนั้นพวกเราจะทำลายโลกนี้ด้วยกัน ดันเต้
โอ้โทษทีนะ ฉันเข้าประตูแรงเกินไปมั้ง
ฉันก็กังวลอยู่แล้วตอนนายกเทศมนตรีเอาแกเข้ามาเกี่ยว แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว
แองเจลิน่า
บลัด
คุณไม้แข็งใจไว้นะครับ
รัฐ แกจะหักหลังเบเวอูอย่างนั้นเหรอ <laughs> สายไปแล้ว เบเวอูกำลังจะปรากฏตัวแล้ว
ขอบใจมากนะที่อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลแบบนี้ แต่ทางที่แกออกมาน่ะฉันยังไม่อนุญาต ใจด้วยฉันต้องขอแกกลับไปเดี๋ยวนี้ โอ้ยแองเจลิน่า
คุณพ่อคะ
นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
คุณพ่อคะ
เออ
อย่าเพิ่งพูดเลยค่ะบลัดคะได้โปรดเถอะ
อืม นี่เป็นครั้งแรกที่รักษาแผลสาหัสขนาดนี้ ผมจะพยายามให้ดีที่สุดครับ
แกแกจะทำอะไรเนี่ย ไอ้ปีศาจไอ้ปีศาจคิดหรือว่าฉันจะยอมรับความสัมพันธ์ของแกกับแองเจลิน่าถึงแกจะรักษาฉันจนหายก็ตามทีฉันไม่ยอมรับหรอก
คุณพ่อคะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยสักนิด ผมแค่ ไม่อยากเห็นใบหน้าที่เสียใจของแองเจลิน่าเท่านั้นเองครับ
ท่านนายก งานของคุณเน่ะผมเสียใจนะครับผมรับไม่ได้บลัดรู้จักความรัก เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในฐานะมนุษย์ ผมจะรับกำจัดเฉพาะปีศาจที่ชั่วร้ายเท่านั้นนะครับ
นี่มาริสันยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อืมครับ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 
แหม จะให้ฉันรออีกนานแค่ไหนเนี่ย
ก็รออีกนิดเถอะครับคุณหนูครับ
เออ
เออจริงสิดันเต้ ได้ยินว่าทั้งสองคนก็ได้อยู่ด้วยกันเป็นข่าวดีที่สุดจริงๆเออแต่ว่านายก็วืดเงินอีกตามเคยแล้วนะ ฉันก็เลยต้องมานั่งซ่อมทีวีบุโรทังเนี่ยแม่รับไม่ค่อยได้จริง
หยุดบ่นและซ่อมไปเถอะนะละครจะเริ่มฉายแล้วนะ
ๆครับคุณหนูเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อได้แล้ว
<laughs> ฉันจะเก็บค่าซ่อมจากค่าจ้างคราวต่อไปของนายนะ
ตามใจเถอะเขี้ยวเหลือเกินเนี่ย
แย่จริงๆแบบนี้ไม่ว่าจะเอางานดีแค่ไหนมาให้นายก็ไม่พ้นเป็นหนี้อยู่ดี
แต่ดันเต้ดูมีความสุขจังถึงแม้จะเอาแต่บ่นเรื่องที่ไม่ได้เงินค่าจ้างก็เหอะ
นานๆครั้งจะมีอย่างนี้สักวันหนึ่งอะเนอะ
สองคนนั้น หวังว่าคงมีความสุขกันนะ โอ้ ย
อืม
In this time, in this place, this moment is all we have. And tomorrow we never know. Every precious time, let it go. Somewhere away, you and I, and you